โอเคผมสวัสดีครับยินดีครับสู่เกม Minecraft อีกแล้ววันนี้ผมจะมาอัดคลิปแกล้งพี่บอมนะครับผมโอเคก่อนอื่นผมจะมาเป็นเปลี่ยนชื่อมันนะใช่วันนี้ผมจะมาเป็น SCP-173 กันเพื่อจะมาแกล้งพี่บอมนะครับโอเคก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 20 ไลค์นะครับผมกดถึง 20 ไลค์แล้วก็รอดูคลิปกันได้ภายใน 3 2 1 ไปโอเค
วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีอีกวันนะวันนี้เราต้องออกไปตัดไม้แล้วก็หาอาหารโง่ๆของเรานะวันนี้เราไม่มีอาหารเหลือเลยถึงบ้านจะหรูก็เหอะกำแพงจะหนาแค่ไหน
เดี๋ยวนะ พี่บอมอยู่ไหนวะ อ่านโง่ๆเอ้ยยังไงพี่บอม นั่นไงทุกคนเห็นพี่บอมไหม
เออ นั่นแหละ
น่ะพี่บอมอยู่นั้นโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นต้อง
เราต้องตูเรา แต่ก่อนออกการ์ดนะเว้ย
ไปก่อนไปหนึ่งไปก่อน
ไม่งั้นมันออกไม่ได้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น
นั่นแหละ วิธีปิดก็แสนง่ายมันก็ปิดอัตโนมัติอะไรประมาณเนี้ย
173 นี่ เดี๋ยวผมจะแบบไป
เราขุดไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคน ขุดไป นี่ก็คือไม้ เดี๋ยวเรามีแค่นี้ใช่ป่ะเราปลูกอันที่เดิมไว้
จะได้ยินเสียงวะ
ฮะ เสียงอะไรวะทุกคน
พี่บอมเห็นวะ
หูผมฝาดไปวะถือว่าหูผมฝาดไปก็แล้วกันฮะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยเดี๋ยวมันตัวอะไรเนี่ยไม่นะไม่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเข้าบ้าน
ผมต้องวิ่งผมต้องไล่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 
บ้านผมมีกำแพง เร็วเร็วเร็วคีย์การ์ดคีย์การ์ด ปิดดิปิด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  นั่นมัน
เดี๋ยว
SCP-137
173 137
ไม่จริงมันมีจริงเหรอ
แล้วผมจะเข้าไปไงวะเนี่ย
มันจะออกไป เราต้องขึ้นไปดูบนบ้านว่ามันไปยัง เราขึ้นไปดูบนบ้าน เฮ้ย เราล็อกประตูแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่นะ ไม่
โอเค
เดี๋ยว
ผมต้องไล่ผมต้องไล่ผมต้องไล่
ตัวอะไร เฮ้ยมันขึ้นมาบนบ้าน เฮ้ย
เอ้า
รั้วเราขุดได้ด้วย
ได้ของ
คีย์การ์ดขังมันต้องขังมันต้องขังมันต้องขังมันเฮ้ยเฮ้ย
เปิดประตูไล่
มันขึ้นมาทุกคนผมจะทำไงดีอะตอนเนี้ย
วิ่ง วิ่ง วิ่งไปดิ วิ่งวิ่งไป
ผมเดี๋ยวไก่ขออาหารหน่อยดิ เฮ้ยไม่อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บมากทุกคนทุกคน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ผมต้องหนีอุ้ยตัวนี้มันอะไรกันเนี่ยทุกคนมันตีผมอะ
ไป ไป เดี๋ยวผมต้องใช้ธนู
ข
นี่
นาดตอนนี้มันเป็นตอนเช้าแล้วเนี่ย
โบ ยิง
มันอุ้ยอุ้ย
ยิง
เฮ้ยมันยิงธนูได้ด้วย ฮะ
ยิงไป
มาดิก็มาดิ
ไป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 
ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก
go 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 go
ก็มาดิ
นี่
แล้วมันตามมาติดๆเลยแล้วบ้านผมอยู่ไหนวะเนี่ย หายละ
พี่บอม
ผมต้องรีบเข้าบ้านไว้ทุกคนไม่งั้น
วิ่งหนีออกจากบ้านไกลๆมันไม่ได้นะ
มันต้องตามมาหลอกหลอนผมแน่เลยอุ้ยอุ้ยเจ็บไอ้บอมเจ็บไอ้บอมเจ็บอะทุกคนไอ้บอมเจ็บบ้านเราอยู่ตรงไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรข้ามหัวไปวะเมื่อกี้
นี่ นี่ SCP-173 เทคเอ็ม เดี๋ยว
วัวขออาหารหน่อยก็แล้วกัน
ผมต้องเอานี่ไงพอเท่ากันพอเท่ากัน
อย่างนี้ต้องเอาชีวิตรอดไปด้วยแล้วก็หนีไอ้พวกนั้นไปด้วยงั้นเหรอโอ้ยมันก็ยากอยู่นะเนี่ยโอ้ย
โอเค เดี๋ยวผมต้องกลับไปคนเดิมก่อนโอเค
อยู่ไหนวะเฮ้ย มันไปหรือยังวะทุกคน
พี่บอมอยู่ไหนวะ
น่าจะไปแล้วแหละ
โอเค
เฮ้ย ต้องกลับบ้านเรากันดีกว่าแล้วบ้านเรามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ไง โอเคเราต้องกระโดดข้ามรั้วบ้านเราไปเลย
เดี๋ยวผมจะยิงบอลกันไปนะครับผม
โอเคเข้าบ้านละ เข้ามาอย่างปลอดภัย ผมว่าไอ้นั่นไม่น่าตามแล้วเพราะมันเป็นตอนเช้าเว้ยเอาจริงตอนเช้ามันไม่น่ามานะ
ใช่ใช่ไม่น่ามา
เก็บของไว้ก่อนนะเดี๋ยว มันมีเสียงอะไรบนบ้านปะวะ
ทิ้ง
ฮะ เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเสียงอะไรวะ
เดี๋ยวผม
ฮัลโหล
ต้องแรงล่างเป็น 173 อ่ะ
มีใครอยู่หน้าบ้านบ้างเนี่ย
มีใครอยู่หน้าบ้านบ้างเนี่ย
ไม่น่ามีแฮะเดี๋ยวผมไปดูข้างบนบ้านก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
พี่บอมพี่บอมนี่นี่
แล้วผมมาอยู่ข้างนอกได้ไง อุ้ยเอา
นี่ยิง
ชิบหาย แล้วผมมาอยู่ข้าง
ยิง
นอกได้ไงเนี่ย
ยิง
ผมจะตายทุกคนผมจะตาย
นี่จะตายเหรอ
อุ้ยมันจะตีผมเอากลับมาที่เดิมอีกเอาชิบหายแล้ว
ตายเหรอ ไหนตามแล้วตามแล้ว
เดี๋ยวนี้มันไล่ผมเอา มันไล่ผมมาผมต้องปิดประตูเอา
ตามแล้ว อืออือ
ผมต้องขึ้นบนบ้าน ผมต้องขึ้นบนบ้าน ผมจะตายจะตาย
ได้
โอ้โหเกือบลง บ่อไอ้บ่อนี้มันอะไรเนี่ยขุดได้ไหมเนี่ย
อุ้ยขุดได้ด้วย
โอ เคผมขุดมันไปละมันไม่น่าตามมาแล้วดิ
หายแล้ว เดี๋ยว
ใช่ไหม ปิดไปก่อน เฮ้ยเสียงอะไรอีกอะ
ผมต้องรอ
ฮะ เสียงอะไรแล้วมันอยู่บนบ้านเหรอ บนบ้านก็ไม่น่ามีนะฮะ
เฮ้ยยิงไม่ได้
ฮะ เสียงอะไร
นี่
เฮ้ย
ได้
อะไรวะเสียงอะไรวะอันตรายจริงๆเลยว่ะทุกคน
เสียงมันดังมากเลยอุดอัดอุดอัด
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่นะผมต้องรีบเข้าบ้านอุ้ยเอา
อะเอ
แล้วขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ไอ้บ๊อบ ผมหนีได้ละอุ้ยคีย์การ์ดคีย์การ์ด
มาดิ นี่เลย
คีย์การ์ดช่วยได้ช่วยได้
ตาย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 
ปิดประตูปิดประตูด่วนเอา
นี่เน่
เอือ SCP-1 แล้วผมจะไปสู้มันได้ไงวะเนี่ยเอาแล้วผมเกินไหนไม่รู้
พี่บอมไปไหนวะ พี่บอมอยู่ไหนวะ
เอาชิบหาย
เดี๋ยว เราต้องเอา
มันจะไม่ตามมาอีกแล้วใช่ไหม
ไงก่อนนี้นะเราต้อง
เอาแล้วผมต้องหาบ้านตัวเองอีก
นี่ โอเค
โอ้ยสวยชะมัดเลย
ปึ๊บนี่
แล้วบ้านผมมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นี่
เฮ้ยเหมือนผมจะจำทางได้
ไม่
นี่บ้านผมต้องอยู่ตรงนี้เว้ย
ไม่พี่บอม
เออใช่เลยทุกคน
อย่างนี้ผมจะอย่างนี้
ผมจำทางได้ละ
ดีนะ
บ้านผมจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมรอดูว่า
ผมกลับบ้านก่อน
มัน
ตอนนี้มันไม่น่าตามผมมาแล้วเว้ยทุกคน
จะเข้าประตูมาไหม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเข้ามาไหม
ดีละผมต้องรีบเข้าบ้านก่อนไม่งั้นผมต้องโดนมันแบบจับกินแน่เลยทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหนละอยู่ไหนละ เจ็บคอหายเลยหัวเราะแล้วนะ
คีย์การ์ดโอเคเรามีคีย์การ์ดอยู่ทุกคนปิดประตูไป
โอเค ปิด
โอเคมันปิดอัตโนมัติเว้ย แล้วมันไปไหนของมันไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
ดูว่าจะมาไหม
นี่มัน อย่าบอกนะว่ามันเป็นประตู
ใช่
เข้าไปอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ย
ไม่บอกว่าเมื่อกี้
ทุกคน ผมว่า เฮ้ยมันเป็นตอนกลางคืนแล้วว่ะ
โอเค
ชิบหายละเริ่มอันตรายแล้วดิ ต้องรีบเข้าบ้านแต่เข้าบ้านไอ้ตัวนั้นมันก็อยู่อ่ะ จะให้ผมทำไงวะเนี่ย
เดี๋ยว ผมมานี่ก่อนแล้วก็
เฮ้
ยิงตรงนี้
ย เอาไงดีวะ
ปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมรอดูดิ
เอาไงดีวะทุกคน ผมจะยึดบ้านหลังนี้มาได้ไงเนี่ย
รอดู <laughs> อยู่ตรงนู้น
เอาเป็นว่าฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน
ใช่ฝากไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปเล่นเซิร์ฟ Minecraft MG นะครับผม
มันจะรอดปะวะ
Minecraft เอ้ย Minecraft
ผมต้องสู้กับมันวะ
เซิร์ฟ Minecraft Mikey MC ฮะอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะฮะ
เพื่อชิงบ้านหลังนี้กลับคืนมาทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ฮึบ นี่มันทางอันนั้นอีกแล้วเหรอ มันไม่หลงกลเข้าไปหรอก
เปิดประตูได้เลย
มันขึ้นบนหลังคาบ้านได้ เดี๋ยว จะขึ้นบนหลังคาบ้านยังไงวะเนี่ย โอเค เข้ามาดิครับ
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
อ้าว ปึ๊บเอ้าไม่ได้
เสียงอะไรวะ เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ผมต้อง
อยู่บนหลังคาปะวะทุกคน
ยิงตรงนู้นไม่ได้
ฮะ
ไป
ฮะ ฮะ ไอ้บอมทะลุมิติเอา
ทำไมอ่ะ นี่
ไอ้บอมทะลุมิติเอา
ดึง ตี
ไอ้บอมทะลุมิติ
เข้าประตู
เอา ชิบหายเอา
รอดู
ไอ้บอมเข้าประตูไม่ได้โอ้เจ็บเจ็บ
นี่
เจ็บจัดเจ็บจัด
นี่
เจ็บจัด ปิดประตูปิดประตูเอ้าทะลุออกมาอีกแล้วอ่ะแล้วผมจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้ต้องเข้าทางประตูตรงนี้ผมต้องวิ่งจุกต้องวิ่งจุกขนาดไหนวะเนี่ยคิดดูดิทุกคน
เข้าไป เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งตามวิ่งตาม
ฮึบ ฮึบ เอ้า ผมตกอ่ะผมทำไงอ่ะคีย์การ์ดโอเค ผมจะออกเลยออกโอเค
เย้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยผมเหนื่อยมากเอาจริง
เฮ้ยผม มีหลายอัน
ผมวิ่งเข้าบ้านใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย เอาตกมาอีกแล้ว
ตกมาอีกแล้วตกมาอยู่นู่นอีกแล้ว
โอ้ย ผมโดน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนละอยู่ไหนละ
ผมต้องแอบวะ ไม่งั้นผมเข้าบ้านไม่ได้แน่เลยมองเห็นปะเห็นมันปะมันเฝ้าอยู่หน้าประตูนั่นน่ะ
ปึ๊บ เอ้ยไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมา
อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะอย่าคิดว่าผมไม่เห็น
เฮ้ย ผมต้องวิ่งหนี ผมต้องวิ่งหนี
นี่แน่
อุ้ยเจ็บ
มาแล้วบินแล้วบินแล้ว
เจ็บจัดเจ็บเจ็บจัดจัด มันว่ายน้ำไม่เป็นหรอกมั้งทุกคน
โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะ
ผมรู้ละ
ยังไงดีแกล้ง
เอา มันหายไปไหนอะ
เอารถไหมเอารถ
ผมอยู่กลางน้ำนะเนี่ย
รถไหนดีรถไหนดี
แสดงว่ามันกลัวน้ำเว้ยทุกคน
มินิไบค์ ไม่ ใช่มินิไบค์
ผมรู้แล้วมันกลัวน้ำจริงๆแหละ
กลัวดาวใช่ไหมเจ็ตสกีไป
เอ้ยเอาว่ะผมรู้วิธีแบบกำจัดมันแล้ว เฮ้ย ฮะ
มาดิมา
ฮะ ก็มาดิครับก็กลัวน้ำอ่ะทำไมหรอ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ลงไม่ได้สิฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนเขาลงน้ำไม่ได้เว้ยฮะเสียงอะไรวะ
โอเค นี่วิ่งมา
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
วิ่ง ก็มาดีครับ
เฮ้ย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 มันขี่อะไรวะเนี่ย
ก็มาดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย มันจะเป็น
ก็มาดีครับ
SCP ทันสมัยไปละแต่แกดำน้ำไม่ได้สินะอ่ะ
อย่างนี้ผม
ก็มาดีอุ้ยอุ้ย
ทำไม่ได้นะ อย่างนี้ผมทำไม่ได้นะ
มันดำน้ำไม่ได้แต่มันยิงอะไรได้ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยทุกคนผมโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วเพราะผม
ยิงไม่ได้เหรอ
ต้องรีบเข้าไปยึดบ้านตอนเนี้ย มันยิงอะไรวะทุกคน มันยิงอะไรวะ
เดี๋ยว
อุ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะทุกคนโอ เคเข้าบ้าน
ยิงตรงนี้
แล้วผมจะไปไงวะเนี่ยขุดตรงนี้ปะ
โอเค อึ๊บด
ล็อีกประตู โอเคอะ ไปไกลๆ ไม่
ผมจะไม่หยุดผมจะไม่หยุดล่า
อย่า ไม่นะ
จะไม่หยุดล่า
อุ้ยอุ้ยตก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  โอ้ย จะหนีรอดออกจากตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ยบ้านนี้ก็
นี่ครับ เดี๋ยววะ
อุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 นายไม่เอา
เอ้ ย อะไรว่าไง ว่าไง
ไม่เอาไปไกลๆไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอุ้ยเอาตกตกตกเจ็บมาก็มาดิก็มาดิก็อุ้ยตก
ดี เอาหายไปแล้วนะ
วันนี้หนีละ
อึ๊บ
หมูหนีละ
วุ๊บวุ๊บ
หมูหนีละ
เอา
ฮึบ อุ้ยเอ้า
ไหนวะ
เฮ้ยทุกคนผมขึ้นลงไปมาเนี่ยเอ้ยผมทำไงอ่ะ
ว้าว
เอ้ย
จะเอ
อุ้ย
โอเคผมถ้าใครอยากให้ผมอัดแกล้งพี่บอมอีกก็ กดไลค์ที่นี่ถึง20ไลค์นะครับแล้วก็อยากให้ผมอัดเป็นแกล้งเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผมคอมเมนต์กันเดี๋ยวผมจะจับฉลากแล้วก็มาสุ่มเป็นนะครับผมนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับผมเย่